ไก่แม่นี้ดกมาก ดูตีกันแล้วดู เลี้ยงไก่อยู่นานะคะทุกคน ตาไก่นับได้ 13 ตัว คอกนี้ดก มากินข้าวแล้ว ให้เขากินข้าวจะได้ไม่ออกไปหากินไกล ไม่งั้นอีกากวน อีกาเยอะมาก อันนี้กำลังโต กระทง มีหลายรุ่น ต้องมีไม้สักอันนึงเอาไว้คอยตีตัวใหญ่ที่มันคอยแกล้งตัวเล็กๆ แบ่งกันกินสิ เลี้ยงไก่สร้างรายได้นะคะ กำลังเลี้ยงได้ไม่กี่รุ่น เพิ่งขายได้เงินเข้ากระเป๋ารุ่นเดียวนะคะทุกคน ไปทางนู้นไปลูกไป เสียงอีการ้องกะว่าวกะว่าวร้องปนเหมือนเสียงกะเหว่าเลย เยอะมาก เอาของทิ้งไว้ไม่ได้หรอก นางมาลักไปกิน เดี๋ยวตาไก่เขาจะขยายเป็นคอกเล็กๆเล็กๆแบบของพ่อดวนอะ เป็นล็อกเป็นล็อกให้ไก่ ทำแบบนั้นก็ดีพอเวลาเย็นๆหรือตอนเช้าเราก็ปล่อยเขามาคลายเครียด พอเวลาเราจะเอาข้าวเล้าเราก็เอาข้าวไปหว่านในคอกให้เขาเข้าคอกเขา โอ้ยเขาไม่ให้กินเลยล่ะมาอ่ะ ยายหว่านให้แล้วจะไปกวนเขาทำไมล่ะน่ะสองตัวน้อยน่ารักมากเลย อยู่นาเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เพลินไป ไม่ชอบสุงสิงกับใครชอบอยู่แบบนี้เงียบๆสบายใจดี อยู่สระบุรีก็เป็นคนชอบอยู่เงียบๆนะไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครไม่ไปบ้านใคร ไม่ไปนินทาใคร ชอบแบบเนี้ย เงียบดิ มาใหม่ๆเขาก็บอกว่าอยู่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะเฮ้ยเราชอบ